ได้เห็นสัญญาณการส่งสัญญาณว่าจะแตกหักกับรัฐบาลแล้วนะคะสำหรับทางคณะกรรมการสังฆมหานายกหรือว่ากลุ่มพระสงฆ์ซึ่งมีแนวคิดที่สนับสนุนรัฐบาลมาตลอดนะคะแต่ว่าได้ออกแถลงการและระบุแล้วว่าไม่พอใจต่อการปราบปรามผู้ชุมนุมด้วยความรุนแรงค่ะ
ข้อสังเกตของสื่อในเมียนมาก็คือว่าท่าทีล่าสุดของคณะกรรมการสงฆ์ของเมียนมานั้นมีความสำคัญมาก เพราะว่าพระสงฆ์นั้นยังเป็นกลุ่มบุคคลที่คนเมียนมาให้ความเคารพนับถืออยู่มากทีเดียว ถ้าจุดยืนของสังฆมหานายกสมาคมของเมียนมาเป็นแบบนี้ก็หมายความว่าเสียงของประชาชนก็คงจะมีน้ำหนักมากขึ้นในการต่อต้านการยึดอำนาจนะครับ แล้วก็คงจะเป็นสัญญาณในเชิงที่ลบอย่างมากต่อกองทัพของเมียนมา เพราะปกติแล้วคณะสงฆ์ของเมียนมานั้นจะมีจุดยืนในเกือบทุกเรื่องที่ค่อนข้างจะเอียงไปทางรัฐบาล แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่คณะสงฆ์ของเมียนมานี้ประกาศจุดยืนทางด้านการเมืองอย่างชัดเจนมากครับ ซึ่งวันพรุ่งนี้ก็จะมีตัวแทนของคณะสงฆ์ก็จะมีการพบกับรัฐมนตรีที่ดูแลด้านกิจการทางด้านศาสนาของเมียนมา แล้วก็สื่อมวลชนของเมียนมาก็อ้างแหล่งข่าวในคณะกรรมการสงฆ์ของเมียนมานะครับว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะมีการออกแถลงการณ์ที่มีความชัดเจนในฐานะที่เป็นตัวแทนของพระสงฆ์ในเมียนมาในเรื่องนี้
ค่ะคณะกรรมการสังฆมหานายกนี่ก็คือองค์กรปกครองคณะสงฆ์นิกายเถรวาทในเมียนมาซึ่งเป็นองค์กรภาครัฐการออกมาเตรียมที่จะแถลงจุดยืนในครั้งนี้เท่ากับเป็นการส่งสัญญาณแตกหักกับรัฐบาลทหารนะคะโดยสื่อของเมียนมาก็ได้อ้างคำพูดของพระสงฆ์รูปหนึ่งที่ได้เข้าร่วมประชุมกับคณะกรรมการสังฆมหานายกถ้าพูดบทบาทพูดถึงบทบาทของพระสงฆ์ในเมียนมาชัดเจนนะคะเวลาที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองก็จะถือว่าทรงพลังอย่างมากโดยเฉพาะถ้าย้อนกลับไปในปี สองพันเจ็ด การปฏิวัติที่เรียกว่าการปฏิวัติชายผ้าเหลืองหรือ Saffron Revolution เพื่อต่อต้านรัฐบาลทหารในช่วงเวลานั้นก็ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่การเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตยในเมียนมาด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่เป็นเชิงลบอย่างมากต่อกองทัพของเมียนมานะครับ ถ้าพระสงฆ์ออกมามีจุดยืนทางด้านการเมืองแบบนี้อย่างที่คุณณัฐาได้ได้เรียนไปนะครับว่าถ้าย้อนกลับไปในปี สองพันเจ็ด เนี่ยเหตุการณ์ที่เรียกว่าปฏิวัติผ้าเหลืองหรือว่าปฏิวัติผ้ากาสาวพัสเนี่ยเป็นจุดหักเหสำคัญมาก เพราะว่าพระสงฆ์กลายเป็นแนวหน้าในการเรียกร้องประชาธิปไตยถึงแม้ว่ามันจะจบลงด้วยการถูกปราบปรามอย่างหนักพระสงฆ์มรณภาพไปหลายรูปนะครับ ประชาชนหลายร้อยคนเสียชีวิตและบาดเจ็บเนี่ยแต่ว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในเชิงการเมืองที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ในเมียนมาบทบาทของพระสงฆ์จึงได้มีความสำคัญในทุกๆด้านเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะทางด้านกิจของสงฆ์อย่างเดียว แล้วก็ตามข่าวของสื่อเมียนมาในวันนี้ก็คือถ้า กองทัพเมียนมายังเดินหน้าปราบปรามประชาชนต่อไปเนี่ยพระสงฆ์ก็จะพร้อมใจกันที่จะยุติกิจของสงฆ์นะครับเพื่อเป็นการส่งสัญญาณการที่จะไม่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้
ค่ะและสำหรับสถานการณ์การประท้วงที่เมียนมาจนถึงขณะนี้มีรายงานว่ามีคนเสียชีวิตไปแล้วไม่ต่ำกว่า สองร้อยสอง คนจากการสลายการชุมนุมเป็นตัวเลขของสมาคมช่วยเหลือนักโทษการเมืองค่ะ มีรายงานด้วยนะคะว่าเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมากองกำลังรักษาความมั่นคงก็ได้ยิงผู้ชายคนหนึ่งวัยประมาณ ยี่สิบแปด ปี ในระหว่างการประท้วงที่ย่างกุ้ง การประท้วงในช่วงเวลานี้เกิดขึ้นหลายๆเมืองนะคะทั้งที่ย่างกุ้งและกระจายไปตามเมืองเล็กๆทั่วประเทศเมียนมาโดยเฉพาะที่เมืองมันดาเลและใจกลางของเมืองมนยวาด้วยนะคะขณะที่มีรายงานว่าในช่วงกลางคืนเนี่ยสัญญาณอินเทอร์เน็ตถูกตัด ที่ย่างกุ้งในช่วงเวลานี้หลายๆพื้นที่อยู่ในช่วงของการประกาศกฎอัยการศึกแต่ก็ยังได้เห็นคนหลายพันคนค่ะพยายามออกไปโดยเฉพาะ ออกไปประท้วงนะคะโดยเฉพาะบริเวณใกล้ๆกับนิคมอุตสาหกรรมไตยานาที่มีรายงานว่ากองกำลังของกองทัพเมียนมาเนี่ยสังหารประชาชนไปแล้วไม่ต่ำกว่า สี่สิบ คนโดยเฉพาะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ถูกเรียกว่าวันอาทิตย์นองเลือดและเห็นเหตุการณ์ที่โรงงานจีนจำนวนมากถูกเผาทำลายด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่นองเลือดที่สุดนะครับอาทิตย์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะครับตามรายงานข่าวของสื่อในเมียนมาเนี่ย ชาวบ้านประชาชนในแถบ ลายทยานะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของเขตอุตสาหกรรม ใหญ่แห่งหนึ่งของเมียนมาเนี่ยก็ยังพยายามที่จะทยอยกันหลบหนีออกจากเมืองเหล่านี้นะครับเพราะว่ามีสัญญาณว่าอาจจะมีการใช้กำลังในการปราบปรามผู้ชุมนุมต่อไปนะครับ พยานในเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังนะครับว่าวันนี้ทั้งวันยังมีเสียงปืนดังอยู่กับทุกที่ ในเขตเมืองของลายตยานะครับซึ่งที่คุณณัฐาได้เรียนไปนะครับว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับมีโรงงานของคนจีนสามสิบกว่าแห่งอย่างน้อยนะครับก็ถูกทำลาย ถูกเผานะครับจนกระทั่งได้กลายเป็นเรื่องที่กลายเป็นความบาดหมางละระหว่างคนจีนกับชาวเมียนมามากยิ่งขึ้นนะครับ
อีกด้านหนึ่งสื่อจีนก็รายงานนะคะคุณเทพชัยบอกว่ารัฐบาลจีนเตรียมพร้อมที่จะปฏิบัติการโดยก็ยังไม่ได้ระบุว่าจะทำอะไรถ้ามีเหตุการณ์ทำลายข้าวของทำลายโรงงานหรือว่าทำลายธุรกิจจีนในเมียนมาเพิ่มเติมนะคะ
ซึ่งตรงนี้นะครับทำให้คนเมียนมาไม่น้อยออกมาแสดงความโกรธครับว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วนักธุรกิจจีนเนี่ยเห็นความสำคัญของความเสียหายทางธุรกิจเนี่ย มากกว่าการที่จะออกมาช่วยส่งเสียงคัดค้านการที่กองทัพเมียนมาใช้กำลังปราบปรามประชาชนอย่างรุนแรงแล้วก็ทำให้มีผู้คนเสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากนะครับซึ่งตรงนี้คนเมียนมานะครับผ่านทางโซเชียลมีเดียก็แสดงความไม่พอใจเป็นอย่างมาก ต่อท่าทีของนักธุรกิจชาวจีน และก็ทางรัฐบาลของจีนนะครับ
ค่ะ